สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ โลกในมุมมองของ Value Investor ในวันนี้ ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ท่านได้พูดถึง Bitcoin เท่ากับ Digital Gold จะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ไปฟังกันดีกว่าค่ะ การซื้อ Bitcoin จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญ และการประกาศว่า Tesla จะรับ Bitcoin เป็นค่าซื้อรถ Tesla ของ อีลอน มัสก์ เมื่อสัปดาห์ก่อนนั้น ต้องถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงธุรกิจ การเงินและการลงทุน หลังจากที่ข่าวออกไปในวันรุ่งขึ้น คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคา Bitcoin ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทไทย และสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำให้มูลค่าทั้งหมดหรือ Market Cap ของ Bitcoin เท่ากับประมาณ แปดจุดเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบหก ล้านล้านบาทไทย แน่นอนว่าอิทธิพลของมัสก์ได้ช่วยขับเคลื่อนราคาของ Bitcoin ขึ้นไปมาก คนคงจะเชื่อมั่นในตัวมัสก์ว่ามองอะไรไม่ผิดเหนือสิ่งอื่นใด หุ้นเทสลาของเขาก็มีการปรับตัวขึ้นมามโหฬารในช่วงเร็วๆนี้ จนมีมูลค่าประมาณ แปดจุดสอง แสนล้านดอลลาร์ ใกล้เคียงกับมูลค่าของ Bitcoin ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา หุ้นเทสลาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าจุดหก เท่า ขณะที่ Bitcoin ก็ขึ้นมาประมาณ สี่จุดหก เท่าใกล้เคียงกัน ถ้ามองทางด้านของพื้นฐานหรือเหตุผลที่ทั้งสองหลักทรัพย์ หรือตราสารมีคล้ายๆกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เทสลานั้นขายความเป็นโลกแห่งอนาคต ของรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องใช้คนขับที่จะปฏิวัติรถยนต์ดั้งเดิมของโลก ขณะที่ Bitcoin เองนั้นก็จะเป็นโลกแห่งอนาคตของเงินที่จะใช้กันทั่วโลกในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ดังนั้นราคาที่ขึ้นมาแรงและเร็วมากจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าเทสลาจะยิ่งใหญ่มากในโลกของรถยนต์ ขณะที่ Bitcoin ก็จะยิ่งใหญ่มากในโลกของเงินที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซีที่วันหนึ่งคนจะใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันทั่วโลก แทนระบบเงินตราปัจจุบันที่เป็นดอลลาร์ หยวน หรือบาท และอื่นๆที่เป็นเงินของแต่ละประเทศที่ใช้กันมานาน ผมเองไม่อยากที่จะพูดถึงข้อโต้เถียงที่ว่า การปรับตัวขึ้นของทั้ง เทสลา และ Bitcoin นั้น เป็นเรื่องของการเก็งกำไร หรือปั่นหุ้นจากนักเก็งกำไรที่กำลังคึกคักกันทั่วโลก อานิสงส์จากเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจาก คิว อี ที่รัฐบาลทั่วโลกอัดฉีดเข้าสู่ระบบเพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำลงในช่วงเร็วๆนี้ เนื่องจากมีคนพูดกันมากแล้ว แต่อยากจะมีคอมเมนต์หรือการวิจารณ์ถึงเหตุผลที่พูดกันว่า Bitcoin กำลังโตขึ้น เพราะวันหนึ่งมันจะเป็นเงินเข้ารหัสที่คนทั่วโลกจะใช้กัน เป็นความจริงว่า Bitcoin นั้นถูกออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นเงินที่ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้อย่างสะดวกและต้นทุนต่ำ แถมเงินนี้จะไม่เฟ้อเหมือนเงินกระดาษที่นักวิชาการเรียกเงินเฟียต เช่นเงินดอลลาร์หรือเงินของประเทศทั้งหลายในโลก เนื่องจากมันจะไม่มีการเพิ่มขึ้นตามอำเภอใจของรัฐบาลที่มักจะพิมพ์เงินเฟียตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่กำลังทำอยู่มากมายในช่วงนี้ ดังนั้นในอนาคตคนจะหันมาใช้เงิน Bitcoin แทนและจะทำมากขึ้นเรื่อยๆ และจะ disrupt เงินเฟียตในที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันหลังจากที่ Bitcoin ถูกสร้างขึ้น และมีการซื้อขายกันในตลาดเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว กลับปรากฏว่ามีคนที่ใช้ Bitcoin ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าน้อยมาก เหตุผลนั้นก็ชัดเจนว่า ข้อแรก มีคนขายสินค้าที่รับเงิน Bitcoin น้อยมาก เช่นเดียวกับคนที่มี Bitcoin ที่จะนำมาซื้อสินค้าก็มีน้อยมาก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ คนทั่วไปที่ทำงานกินเงินเดือนที่จะทำให้มีเงินนั้น ต่างก็รับเป็นเงินเฟียต คงมีแต่คนที่เล่นหรือลงทุนใน Bitcoin เท่านั้นที่จะมีเงินนี้ ประการที่สองก็คือ เรื่องของต้นทุนที่ต้องใช้ในการโอน หรือแลกเปลี่ยนเงินจากสกุลหนึ่งมาอีกสกุลหนึ่งที่มักจะค่อนข้างสูง ตัวอย่างเช่น การโอนเงินเงินบาทไปเป็นเงินเยน หรือเงินดอง มักจะมีค่าธรรมเนียมและอัตราส่วนต่างซื้อขายที่ค่อนข้างสูง บางทีก็ต้องโอนสองต่อ คือเป็นดอลลาร์ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเงินอีกสกุลหนึ่ง การใช้ Bitcoin อาจจะสามารถลดตรงส่วนนี้ได้ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านี่ยังเป็นอนาคตเท่านั้น เพราะขณะนี้ผมยังคิดว่าการใช้ Bitcoin ทำธุรกรรมส่วนนี้น่าจะยังมีต้นทุนและความเสี่ยงสูงเกินไป เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ระบบต่างๆ เช่น ระบบกระเป๋าเงินและการจ่ายเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการคิดค้นขึ้น ก็สามารถช่วยลดต้นทุนของการโอนและแลกเปลี่ยนเงินสกุลต่างๆ ลงมาก จนอาจจะทำให้การใช้ Bitcoin ไม่จำเป็นแม้แต่ในอนาคต ประการสุดท้ายที่ทำให้ Bitcoin ไม่เป็นที่ยอมรับในการซื้อขายสินค้า หรือบริการก็คือ ความผันผวนของราคา Bitcoin ที่เกิดขึ้นอย่างแรงในชั่วเสี้ยววินาที นี่ทำให้คนขายและซื้อต่างก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาก เพราะเวลาตกลงราคาหนึ่ง แต่ในช่วงจ่ายเงิน ซึ่งอาจจะห่างกันเพียงไม่กี่นาที กลายเป็นอีกราคาหนึ่ง ที่คิดจากฐานของเงินเฟียตที่ทั้งคู่ใช้อ้างอิงที่แตกต่างกันมาก กำไรหรือขาดทุนที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจหรือความพึงพอใจของคนซื้อและขายก็อาจจะเกิดขึ้น และนั่นก็จะทำให้การซื้อขายสินค้าด้วย Bitcoin ไม่ประสบความสำเร็จ การที่เทสลาบอกว่ายอมรับเงิน Bitcoin จากคนที่มาซื้อรถนั้น ก็คงเป็นแค่กิมมิคเพื่อโปรโมท Bitcoin มากกว่า คนที่บอกว่า Bitcoin จะได้รับการยอมรับมากขึ้นอย่างรวดเร็ว คล้ายๆกับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือแทนโทรศัพท์บ้าน หรือคนที่ใช้ Facebook ที่เพิ่มขึ้นเป็นล้านล้านคนนั้น ผมคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นกับ Bitcoin เพราะในกรณีแรกนั้น โทรศัพท์มือถือดีกว่าโทรศัพท์บ้านทุกอย่าง ส่วน Facebook นั้นก็ดีกว่าสื่ออื่นๆที่มีอยู่ก่อนหน้านั้น แต่ในกรณีของ Bitcoin นั้น มันกำลังต่อสู้อยู่กับเงินเฟียตที่พัฒนาด้วยดิจิทัลเหมือนกัน ทำให้มันไม่สามารถเอาชนะได้ในด้านของการใช้เงินเพื่อการแลกเปลี่ยนสินค้าได้ ถ้าเช่นนั้น Bitcoin ในสถานะที่เป็นอยู่นี้คืออะไร ผมลองคิดดูแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะคล้ายทองมากที่สุด จะเรียกว่าทองเสมือนก็น่าจะได้ หรือถ้าพูดแบบสากลหน่อย ก็อาจจะเรียกว่าเป็น Digital Gold หรือเป็นทองที่สร้างขึ้นจากดิจิทัล นั่นก็คือเอาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นบล็อกเชนมาเขียน หรือออกแบบให้เป็นให้มีคุณสมบัติคล้ายๆทองคำ นั่นก็คือมันมีจำนวนที่กำหนดตายตัว และไม่สามารถสร้างหรือขุดเพิ่มขึ้นมาง่ายๆ การขุดต้องใช้เงินหรือทรัพยากรมาก นอกเหนือจากนั้นก็คือมันต้องมีความน่าเชื่อถือว่ามันมีค่า สามารถให้คนยอมรับ ซึ่งอย่างในกรณีของทองคำนั้น ปริมาณที่ค้นพบและขุดขึ้นมาแล้วในโลกมีรวมกันคิดเป็นน้ำหนักประมาณ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน ตัน หรือคิดเป็นปริมาตรเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิกประมาณ สาม สระเท่านั้น แต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าในราคาปัจจุบันที่ ห้าสิบแปดจุดสอง ล้านเหรียญต่อตัน ก็เท่ากับประมาณ สิบสี่จุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ในส่วนของความน่าเชื่อถือนั้น ทองคำได้รับความน่าเชื่อถือว่ามีคุณค่าหรือมูลค่ามาก ทั้งๆที่ในความเป็นจริง มันก็คือโลหะชนิดหนึ่ง ซึ่งเอาไปทำอะไรไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว หรือถึงทำได้ มันก็มีจำนวนน้อยเกินไปที่จะทำอะไรในโลกนี้ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Bitcoin ที่ไม่มีอะไรจับต้องได้ มีแต่ตัวเลข แต่ Bitcoin เป็นตัวเลขที่ถูกล็อกเอาไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin ในขณะที่จำนวน Bitcoin ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ล้าน Bitcoin ดังนั้นจึงเหลือ Bitcoin อีกเพียง สองจุดห้า ล้าน Bitcoin ที่จะค่อยๆถูกขุดขึ้นมา ซึ่งก็ต้องใช้ต้นทุนและพลังงานจำนวนมาก เหมือนการขุดทองคำ ถ้าคิดราคาของ Bitcoin ในปัจจุบันที่ราคาประมาณ Bitcoin ละ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ก็จะเป็นมูลค่าตลาดของ Bitcoin ทั้งหมดที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือเท่ากับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทองคำทั้งโลก ในส่วนของความน่าเชื่อถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีค่านั้น ผมคิดว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อานิสงส์ส่วนหนึ่งก็เพราะผู้นำโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางธุรกิจอย่างอีลอน มัสก์เข้ามาสนับสนุนโดยการถือ Bitcoin เป็นเงินสำรอง แทนที่จะถือเงินดอลลาร์ที่ความน่าเชื่อถืออาจจะกำลังลดลง เนื่องจากมีการพิมพ์แบงค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าเขากำลังเข้ามาเก็งกำไร และมอง Bitcoin คล้ายๆกับทอง ที่ราคาวิ่งขึ้นลงได้ตามความต้องการ หรือ demand ที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่จำนวน Bitcoin ที่มี supply จำกัด ประเด็นว่าราคา Bitcoin ตอนนี้สูงเกินไปหรือยังในระยะยาวนั้น คงต้องดูว่าความต้องการที่จะสำรอง Bitcoin โดยคนที่มีเงินมหาศาล เช่น บริษัทหรือองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะรวมถึงรัฐบาลในอนาคต จะต้องการนำ Bitcoin มาสำรอง คล้ายๆทองคำหรือไม่ ซึ่งก็น่าจะอยู่ที่ความน่าเชื่อถือของ Bitcoin ในอนาคต ทองคำนั้นอยู่กับโลกและได้รับความเชื่อถือมากว่า หกพัน ปีแล้ว แต่ Bitcoin เพิ่งจะเกิดไม่กี่ปี มันจะ disrupt หรือทำลายทองคำหรือไม่ ถ้าใช่ มูลค่าก็คงมหาศาลกว่านี้ แต่ถ้าไม่ใช่ ซึ่งอาจจะมาจากประเด็นสารพัด เช่น ปัญหาการถูกแฮ็ก และการที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่าก็คือ รัฐบาลทั้งหลายอาจจะไม่ยอมรับ ราคาของ Bitcoin ก็น่าจะสูงเกินไป และอาจจะถล่มลงมาได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เงินคริปโตตัวอื่นก็ทำได้แบบ Bitcoin ก็มีมากมาย แม้จะยังไม่ได้รับความน่าเชื่อถือเท่า ยิ่งไปกว่านั้น ในวันหนึ่ง รัฐบาลหลายๆแห่งในโลกก็อาจจะออกคอยของตนเองขึ้นมาแข่งกับ Bitcoin ก็ได้ และถ้าเป็นอย่างนั้น Bitcoin ก็อาจจะลดความสำคัญลงไปมาก แม้แต่จะเทียบกับทองคำที่เป็นของจริงเสมอ และนี่ก็คือโลกในมุมมองของ Value Investor ที่เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร นักลงทุน VI ขั้นเซียนเบอร์หนึ่งในเมืองไทยนี่แหละค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มานะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ